สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอิร์นชาแนลนะคะ เรามาทำงานฝีมือกันนะคะวันนี้ ทำต่างหูจากลูกปัดและก็เข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดก็ใช้ทำต่างหูได้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแพ้หรอกค่ะ เพราะว่าเราต้องหาตะขอมันดีๆมาค่ะสำหรับที่เราไม่แพ้นะคะ เอิญใช้ต่างหูเงินนะคะ ขาต่างหูเงินค่ะ ตะขอเขาใช้เงิน แต่เราเอาเข็มหมุดมาทำนี่จะงอค่อนข้างยากค่ะ เพราะเป็นเหล็กค่ะ เอิญก็ใช้ตะไคร้กรรไกรตัดลวดเอิญก็บิ่นไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะคะ ก็เอิญใช้สำหรับตัดลวดเนาะไม่ได้ใช้ตัดเหล็กเนาะก็เลยใช้อุปกรณ์เสริมค่ะ นี่แหละค่ะ ของที่ติดกับรถค่ะ กรรไกรตัดเหล็กโดยเฉพาะค่ะ เอิญเอามาตัด กรรไกรเล็กใช้ไม่ได้เลยค่ะ บิ่นเลย ก็จะค่อนข้างยากเพราะมันแข็ง แต่ก็ออกมาสวยดูดีมีคลาสอยู่นะคะพี่น้อง ก็ทำไว้ใช้นะคะ ทำไว้ใช้นะคะทำไว้ใช้กับกิจวัตรประจำวันเอิญนี่แหละค่ะ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ดูสิคะน่ารักน่าชังจังเลย เอิญทำหลากหลายแบบนะคะ มีต่างหูมีสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยคอด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะขอเลยค่ะ จัดการประกอบเลยค่ะ เราจะใส่ไปงานสังสรรค์ออกไปข้างนอกใส่ทำอะไรได้หมดใส่นอนก็ยังได้เลยค่ะพี่น้อง เอิญใช้ตลอดเวลานะไม่คันนะพี่น้อง เขาเอิญใช้เงินอย่างดีเลยค่ะ ต่างหูมันจะสำคัญอยู่ตรงที่เราเกี่ยวหูเรานั่นแหละค่ะ ส่วนประกอบอยู่ข้างล่างไม่สำคัญหรอกค่ะ มันจะอีตรงนั้นแหละมันจะแพ้อีตรงที่เราเกี่ยวหูนั่นแหละค่ะ แต่เอิญใช้เงินอย่างดีค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สวยเก๋ใส่ไปไหนก็ได้ค่ะ ดูสิ น่ารักน่าชังเชียวถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่มารับชมรับฟังเอิญนะคะ เอิญจะหาอะไรดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะคะ เอิญมีต่างหูหลายแบบเอิญจะทยอยลงนะคะพี่น้อง คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ